30 นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend ครับ ผมลีโอพุทธครับ
แอนจี้เฮสติงส์ค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ครับ พร้อมกับแขกรับเชิญมากมายนะฮะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราแบบสุด insight ที่นี่
ใช่ค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นนักแสดงรุ่นใหม่นะ
วันนี้เหรอเจ๋งเลย
ใช่ ใช่ พอเราพูดถึงนักแสดงแล้วเนี่ย มีตั้งแต่รุ่นเก่า <laughs> รุ่นกลาง
เหรอ <laughs> แล้ววันนี้ล่ะ คือรุ่นใหม่ใช่ไหม
รุ่นใหม่ค่ะ
ใหม่แค่ไหนครับคุณแอนจี้ครับ
ใหม่มากเลยค่ะ ที่น่าจับตามองมากเลยค่ะ
อ๋อ เรากำลังพูดถึงน้องเจสซี่เมฆวัฒนานะครับ แล้วก็ใบเตยสุวพิษไตรพรวรกิจเชิญครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้นี่
สวัสดีค่ะ
ห่างกันไม่มากเลย
หน้าใสทั้งคู่เลย อะไรนะ
ห่างกันไม่มาก
ห่างกันเยอะเลยแอนจี้
มา
ไป มาทางนี้มา เป็นยังไงครับตอนนี้ทำอะไรกันอยู่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องงานที่ทำกันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เจสซี่กับใบเตย วันนี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้เรียนอยู่ด้วยครับ
หวีผมอยู่อะค่ะผมยาวมากเลย
ก็เรียนอยู่ที่ม.กรุงเทพด้วยครับปี3แล้วก็ตอนนี้หนังเรื่องฉลุยแตะขอบ
ใช
ครับ
ฟ้าครับ
่ค่ะ
ครับน้องใบเตยเล่นด้วย
ใช่ค่ะ
น้องใบเตยวันนี้มาแบบลุคไม่เซ็กซี่เลยเนาะ
ค่ะ
ปกติ
ไม่ใช่ค่ะเซ
พี่จะมุก คนละคนละใบเตยนี่งงดิฝรั่งงง
โอ้ใช่ คนละใบเตยกันค่ะ
วันนี้เนี่ยนะฮะก็จะมาร่วมพูดคุยกันแบบเต็มอิ่มที่นี่นะฮะเกี่ยวกับเรื่องฉลุยใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เอาละครับอดใจรอสักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานั่งพูดคุยกับเขาที่นี่แบบเต็มๆนะฮะที่ True Insider Weekend สักครู่เดียวครับ
พอมาเจอกับซูเปอร์สตาร์อย่างนิชิกุลเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ยตื่นเต้นค่ะเป็นใครกันก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเอากล้องมาเลยอย่างนี้
เจสซี่กับนิกกี้เนี่ยถอดกางเกง
ครับ
ถอดจริงใช่ไหม
นี่ครับใบเตยครับ
ไม่
ต้องเข้าซีน
อะไรอีกแล้ว เขินมากรู้สึกแบบอายแบบโอ๊ยตายตายตายมาแล้ว
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะของรายการ True Insider Weekend ครับและตอนนี้ก็ยังนั่งอยู่กับนักแสดงคลื่นลูกใหม่นะครับเจสซี่เมฆวัฒนาแล้วก็ใบเตยสุรพิษไตรพรวรกิจครับผมเอาล่ะมาเริ่มพูดคุยกันเลยดีกว่าแล้วเป็นยังไงบ้าง ชิมลางการแสดงแล้วทั้งคู่อันนี้ถามทั้งคู่เลยนะครับมันเป็นยังไงบ้างรู้สึกโอเคปะ
ค่ะ ค่ะสำหรับเตยเตยก็ชอบนะคะ คือชอบทางด้านนี้อยู่แล้วด้วย คือสายที่เตยเรียนมหาลัยมาคือเตยเรียนละครเวทีเพราะฉะนั้นก็จะเรียนเรื่องการแสดงอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วพอได้มาทำงานจริง ๆ ได้ใช้วิชาที่เราเรียนจริงก็รู้สึกสนุกแล้วก็ happy ค่ะ
เจสซี่
ครับ
รู้สึกโอเคไหมกับการแสดง
ครับก็สนุกดีครับชอบครับ
คุณแม่ให้คำแนะนำไหมเพราะคือจริง ๆ แล้วต้องเท้าความนิดหนึ่ง
ใช่
ครับ
คุณผู้ชมครับด้วยนามสกุลอย่างที่เราคุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะฮะเมฆวัฒนาเนี่ยก็คือเจสซี่เป็นลูกชายของพี่เทียรี่กับพี่จุ๋มอุทุมพร
ครับ
พี่เทียรี่คาราบาวเนี่ยนะครับแล้วในเรื่องการแสดงนี้พี่จุ๋มมีการแนะนำอะไรบ้างไหม
ครับก็มีแนะนำบ้างอย่างเช่นตอนแรกๆเราจะพูดเป็นแบบ monotone มากเลยคือแบบเหมือนพูดแบบเป็น
โทนเดียวกัน
แบบนี้แหละ
ครับแบบนี้แหละครับแบบนี้แหละ
<laughs>
ครับแล้วบางทีเขาก็แบบเหมือน เวลาอารมณ์เปลี่ยนคือเสียงมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นจังหวะเดียวแบบอย่างนี้แบบพูดเป็น monotone เลยเขาก็แนะนำเรื่องพูดไม่ชัดบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ทำตาเหลือกไปบ้าง อะไรเงี้ยครับ
กดดันไหมคะที่แบบพ่อแม่แบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยค่ะกดดันกับเราไหมคะ
ครับ ก็ไม่ก็พ่อแม่เขาจะคอยแนะนำตลอดนะว่าแบบ ไปให้ตรงเวลานะ อะไรเงี้ยครับอย่าไปสายนะ
เป็นวินัยพื้นฐานที่ดี
อะไรพวกนั้นนะครับ
ครับ
เขาจะให้กำลังใจก็จะคุยกันตลอดเขาก็ไม่ได้รู้สึก ครับ
เพราะจริงๆแล้วจริงๆรู้ไหมไม่ใช่แค่คุณแม่นะที่เป็นนักแสดงคุณพ่อเขาก็เคยเล่นหนังนะ
จริงเหรอ
เอ้ยผมจำได้หลายเรื่องเป็นพระเอกด้วย
จริงเหรอ
จริงๆแต่ว่ามันนานมาแล้ว
เล่นก่อนแม่เลยครับ
เล่นก่อนอีกเหรอ
ใช่ใช่มันนานมาแล้วมันนานมาแล้วจริงๆ
แล้วคุณพ่อให้คำแนะนำอะไรไหมคะ
ครับก็ เขาก็ส่วนใหญ่จะแนะนำเรื่องไปให้ตรงเวลาอะไรเงี้ยครับเผื่อเวลาหน่อยอย่าไปสาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วไปใส่มา
มีบางทีครับ
มีบ้าง
มีบ้าง รถติดรถติดรถติดนะครับแล้วทั้งคู่นี่เข้าวงการมาได้ยังไงครับเริ่มจากน้องใบเตยก่อน
ค่ะสำหรับเตยเตยก็เล่นโฆษณาค่ะตอนแรกๆก็เริ่มเล่นโฆษณามาเรื่อยๆก็มีงาน MV
ครับ
มาค่ะ
แล้วอยู่ดีๆมันเล่นโฆษณาได้ยังไงมันต้องมีที่มาก่อนหน้านั้นดิ
เออก็
แมวมองมีแมวมองไหมใช่
เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วมั้งแมวมอง
อ๋อไม่มีเหรอ
อ๋อ <laughs> ของเตยเป็นรุ่นพี่ค่ะเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยก็คือเขาก็ทำพวกโมเดลลิ่งอะไรอย่าง
อ่ะ
อ๋อ casting modeling
เงี้ยค่ะแล้วเขาก็
อ๋อ
ใช่เขาทำ casting อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยชวนไป
อ๋อโอเคเจสซี่ล่ะ
ครับเรื่องแรกคือชื่อ Sausage Mansion ครับเป็นซิทคอมออนไลน์จะฉายแต่ในเว็บของเขาอะไรเงี้ย
เฮ้ยมีอย่างนี้
ครับ
Sausage Mansion
ด้วยเหรอ
คือจะเป็นเหมือนของ
เหรอ
CP เป็นโปรโมท กึ่งๆคือโฆษณาไส้กรอกด้วยอะไรเงี้ยครับตอนนั้น
อ๋อเหรอ
แล้วเป็นในเว็บไซต์ Sausage Mansion อะไรเงี้ยครับคือในตัวละครก็จะแบบชื่อไส้กรอกอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือชื่อใช่ครับ
เฮ้ย
ครับ
จริงเหรอมีด้วยเหรอ
ครับ แต่ประมาณ4 ปีอะไรเงี้ยแหละครับคือไอ้
อ๋อ
เราต้องไปค้นมาดูด้วยเนี่ย Sausage Mansion
ครับอาจจะไม่มีแล้วเว็บอาจจะปิดไปแล้ว
เฮ้ยสวัสดีแฟรงก์เฟิร์เตอร์สบายดีเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ เวลาพูดกันอย่างงี้ใช่ไหม
ครับคือจะเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในแมนชั่นอะไรเงี้ยครับแมนชั่น
แล้ว
Sausage Mansion
ของไส้กรอก
อ่าฮะ
ครับ
เฮ้ยน่ารักดีอ่ะเราไม่เคยดูเดี๋ยวต้องไปหาดู
ไม่รู้ต้องไปหาดูใช่
นะครับแล้วเป็นหนังเรื่องแรกนะครับใช่ไหมฮะ
เป็นครับเป็นซิทคอมอาจจะมีใน YouTube อะไรเงี้ยครับซิทคอมสั้นๆ
อ่าฮะ
ทำไมไปทางการแสดงอะคะนั่นไม่ไปทาง
ดนตรี
ดนตรีเหมือนคุณพ่อเหรอคะ
จริงๆก็ทำเพลงอยู่ด้วยครับ
อ๋อ
ชอบเพลงด้วยครับ
อ๋อ ชอบด้วย
ครับ
ชอบแต่งเพลงทำเพลง
แต่งด้วยครับ
อ้าวแล้วมีโอกาสได้ทำเพลงออกมาแล้วก็แบบปล่อยให้คนฟังดูบ้างหรือยังฮะ
ยังเลยครับ ตอนนี้ทำไว้แต่ก็เก็บไว้อยู่ครับ
อย่างนี้น่าจะสนิทกับพี่ฮิวโก้สิพี่ฮิวโก้เขาสนิทกับคุณพ่อนี่
ครับเคยเจอพี่ฮิวโก้ นานๆทีครับ
อ๋อเหรอ
เพลงนี่คือทำอะไรบ้างคะ คือเราเล่นดนตรีป่ะคะ หรือว่าแต่งเพลง
ก็เล่นเล่นด้วยครับ แล้วก็แต่งด้วย
อ๋อ
ครับ
ติดคืออะไรเล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์ครับ
ใบเตยล่ะคะใบเตยชอบร้องเพลงไหม
อ๋อ ไม่ค่ะไม่ค่อยถนัดค่ะ
ไม่ถนัดชอบแสดงมากกว่า
ใช่ค่ะ
โอเค เป็นหนังเรื่องแรกทั้งคู่เตรียมตัวกันหนักขนาดไหนฮะต้องไปเรียนการแสดงอะไรกันก่อนบ้างหรือเปล่า
ก็มีค่ะ มีไปเวิร์กช็อปด้วยกัน3คนกับพี่นิกกี้ด้วย แล้วก็มีเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะต้องมีเต้นด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนภาพยนตร์เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องยังไงกับการเต้น
คือมันจะมีที่มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นพวก K-pop อะไรเงี้ยครับเข้ามาซึ่งจะแบบมีการเต้นอะไรเงี้ยพวกเคป๊อปอะไรเงี้ยครับเราก็ต้อง
นี่เคป๊อปเลยเนี่ยใส่ชุดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นี่เขาไม่ใช่ character ในหนังตอนนี้อ๋อเป็นเรื่องของการตามล่าฝัน
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของการร้องเพลง
ครับผม
คนนี้คุณจองแล้วเว้ย
สวยแล้วยังเต้นเก่งอ่ะ
จริง
ที่คุณเป็นแฟนมีฮาค่ะ
เชี่ย
มึงมีกี่มือ
สองดิพี่
แล้วมึงมีกี่ตีน
สองมั้ง
และนิชคุณเนี่ยเขามีเยอะกว่ามึงเหรอถ้านิชคุณทำได้ พวกมึงก็ต้องทำได้
สู้ๆนะครับ
ถ้าความฝันของพวกน้อง คือการได้เป็นศิลปิน ความฝันของพี่อ่ะคือการได้เป็นผู้จัดการศิลปินแบบเอสุภาชัยเว้ย
เป็นตุ๊ดเหรอ
พ่อมึงสิ
ค่าเช่าเมื่อไหร่จะจ่าย
ผมนัดค่ายเพลงไว้วันนี้ครับแพลนว่าจะออกอัลบั้มใหม่เดือนหน้าครับผม
ไปแล้วเธอสองคนจะเป็นศิลปินนักร้องปับปับปับ
เลิกบ้าแล้วไปทำมาหาแดกอย่างอื่นเถอะ ถ้าพวกมึงอยากให้โลกหันมามองพวกมึงนะ มึงก็ควรไปหาคุณปาร์ค
อีกไม่นานความฝันจะกลายเป็นจริงแล้วเว้ย
เราจะไปที่นั่นอ่ะ โดยไม่มีอะไรเลยนะเว้ยเพราะอะไรวะ
เพราะเราสองคน ไม่มีอะไรเลยไงเพื่อน
ไม่ใช่ เพราะว่าเราจะไปมีทุกอย่างจากที่นั่นเว้ย
คนเกาหลีเขาเชื่อว่าถ้าเห็นหิมะแรกให้อธิษฐานแล้วทุกอย่างจะสำเร็จ
พักกับเราไหม
แม่มีฮาไม่ว่าเหรอ
โอ้ยแม่เราชินแล้ว เราพาผู้ชายเข้าบ้านบ่อย
ต้องมีประเทศเกาหลีเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ไปถ่ายทำที่เกาหลีด้วยใช่ไหม
ครับผม
ออกไปกันนานไหมครับ
ไป2 อาทิตย์ค่ะ
ไป
2 อาทิตย์คือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของเรื่องที่มันจะอยู่ที่เกาหลีนะ
ก็70ป่ะ
โอ้ 70เลยเหรอ
ครับ
70%เลยเหรอ
ใช่ป่ะ
ว่าประมาณ
ใช่ค่ะ
โอ้ โอเคโอเค
อีกเรื่องนี้เป็นเขาเคยฉายแล้วใช่ไหมคะเรื่อง
ใช่
นี้ใช่ไหม
ฉลุย
ค่ะเมื่อก่อนก็
ฉลุย
ครับเคยมีเรื่องฉลุยแต่ว่าอันนี้คือ
เอามารีไซเคิลใหม่
รีไซเคิลเรียกว่ารีไซเคิลคือ เหมือนเอามาทำเป็นพล็อตเดิมนะ
ใช่ก็คือตัวละครชื่อเดิมหมดเลยค่ะแต่ก็มีตัวอื่นเพิ่มเข้ามา
แต่เป็นเรื่อง
ตัวละครคือไงป๋อง
ด้วยแล้วก็ โต้งป๋องตุ๊กต
โต้ง อ่ะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเราเป็น
า
รีไซเคิล
ตุ๊กตา
ใช่ค่ะ
ไหนอธิบายหน่อยได้ไหมคะรีไซเคิลแบบไหนอะคะคือตัวเนื้อเรื่องคือเหมือนเดิมแต่ว่าตัวละครก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ
คือ
อ้าวก็แน่สิ
ก็ใช่
มันต้องเปลี่ยนสิ
ก็ใช่ ก็รีไซเคิลไง
คือเดิมเนี่ยนะ
คืออะไร
เป็นพี่เอ็มสุรศักดิ์วงไทยนะครับแสดงเป็น
ค่ะ
โต้งนะครับแล้วป๋องเนี่ยเป็นพี่บิลลี่ออแกน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ตุ๊กตานี่เป็นใครนะเดี๋ยวก่อนนะ เราจำไม่ได้เหมือนกันแฮะแต่มันนานมาแล้วผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องเกือบ30
นานนานแล้วใช่ไหม
ปีได้นะ
ค่ะ
น่าจะเกือบถึงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้ก็คือกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ใช่นำมา
ครับผม
เคยได้ดูต้นฉบับปะคะ
รีไซเคิล
เคยครับเคย
สนุกไหมคะ
สนุกมากครับ
อันไหนดีกว่าของเรา
ความสนุกไม่เหมือนกันแตกต่างกัน
จริงๆผมชอบต้นฉบับนะ <laughs> เฮ้ยแต่ตอนอันนี้ยังไม่ได้ดูไงยังไม่ได้ดูเต็มเรื่องครับ
แต่ว่าสนุกทั้งน่าจะสองเวอร์ชันเลยค่ะคือมันแตกต่างกันเพราะมันไม่เหมือนกันเลยคือเอามารีไซเคิลใหม่ใช่ค่ะ
คนละยุคสมัยไง
อืม
ยุคนั้นจำได้ว่าเรื่องย่อมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่แบบมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาตามหาฝันในกรุงเทพหางานทำอะไรแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้เขาอาจจะตีความความฝันว่าเป็นการเป็น
ค่ะ ค่ะ
pop star
เคป๊อป
การเป็นประมาณนั้นใช่ป่ะ
ก็คือ มีการเป็น pop star ก็คือเหมือนทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการที่จะตามหาความฝันของเราก็คือการที่แบบเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือสมัยนี้ก็ต้องแบบ
อืม
in trend ตามเทรนด์นิดนึงก็คือต้องเป็นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบ
อืม
เป็นเคป๊อปหน่อย
แล้วส่วนตัวเราฟังไหม K-pop
ค่ะ
เออไม่ค่อยได้ฟังครับแต่เคยฟังบ้างครับ
ชอบวงไหนมั่ง
ก็เคย
หรือว่าแค่ฟังมันผ่านเฉย
<laughs> ก็เคยฟังก็รู้จักไม่กี่วงครับ 2PM
อ่
อ๋
Wonder Girl Girl
า เอ อ
อ
Generation
อ่า
เออ
ครับ
พูดถึง 2PM เนี่ยนะนิชคุณใช่ไหมวงนี้
ถูกต้อง
ใช
ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ
่
เขามาเป็นแขกรับเชิญในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนี่ใช่ปะครับ
ครับผม
แล้วเขาเล่นเป็นใครอ่ะ
เล่นเป็นเขาเลยครับ
ใช่เล่นเป็นนิช
อ๋อเหรอ
ครับผมเล่นเป็นนิชคุณครับ
คุณ
อ๋อ
ไปถ่ายที่เกาหลีก็ต้องเจอกันหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช
ค่ะแล้วใครรับบทอะไรบ้างคะ
่ ค่ะเตยค่ะรับบทเป็นตุ๊กตากับมีฮาค่ะเล่นเป็นสอง character ค่ะ
อ้าวเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมเป็นสองคนน่ะหน้าเหมือนกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าว
เป็นคนไทยกับคนไทยที่ไปอยู่เกาหลีอะไรอย่างเงี้
สองคน เฮ้ยน่าสนใจแฮะ
น่าสนใจเนาะ
ยอยากให้ติดตาม
เออ
และเจสซี่นะคะ
ครับผมเล่นเป็นป่องครับ
เล่นเป็นป๋องนะคะ
ครับ
อืม
ผู้กำกับนี่คือคนเดิมป่ะคะหรือ
ครับก็มีพี่อังเคิลแล้วก็พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งคือเป็นผู้กำกับใหม่มาด้วยแล้วก็มีพี่อังเคิลมากำกับด้วยครับสองคนช่วย
อื
อื
กันครับ
ม
ม
อืมอืมอืมพี่อังเคิลนี่ก็เป็นเจ้าของเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็น signature ของฉลุยมั้ง ตั้งแต่ฉลุย1 2ถ้าจำไม่ผิดไม่มี3นะจะเป็นคนขายสุดขอบโลก
ฉลุยหิน ใช่ไหม
ใช่ไหมฉลุยหินแล้วก็หายไปเลยแล้วก็ฉลุยผีที่พี่หม่ำเล่น
วาไรตี้ผีฉลุย
แล้วก็นั่นคือภาค4อันนี้คือภาค5คือเอาภาค1มา reboot มารีไซเคิล
อ๋อ
พี่อังเคิลที่ชอบเล่นเป็นตำรวจอะ
ใช่
ที่ชอบเล่นเป็นตำรวจตามหนังผีนึกออกไหมฮะถือไฟฉายแล้วก็แบบ
อ๋อ เหรอ
จะมาพร้อมกับพี่ปื๊ดแล้วพี่ปื๊ดก็จะแบบเป็นตำรวจอีกคนนึงแล้วติดอ่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออจำได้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 
นั่นแหละคือพี่อังเคิลนะที่มีหนวดนั่นแหละนะฮะแล้วใครเล่นเป็นโต้งนะฮะคนหนึ่ง
โต้งก็พี่นิกกี้ครับนิกกี้ณฉัตร
ใช่
นิกกี้ณฉัตรวันนี้เสียดายนะที่มากันไม่ครบนะ
ครับ
ค่ะ
ติดงานกันซะก่อนนะครับ
ตอนนี้เริ่มฉายเมื่อไหร่อะคะจะเข้าลง
4 มิถุนาค่ะ
ชวนแฟนๆหน่อยไหมอยากจะฝากอะไรไหมกับผลงานของเราในครั้งแรก
ไปกันละ
พูดถึงความสนุกของมันก่อนก็ได้ว่าหนังเรื่องนี้ถ้าเกิดไปดูแล้วความสนุกมันอยู่ตรงไหนครับใบเตย
คือสำหรับเตยนะคะเตยคิดว่าทุกคนมีความฝันค่ะแล้วก็เตยเชื่อว่าหนังเรื่องนี้ต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับ หลายๆคนแน่นอน
ครับ
เนาะ
แล้วก็ผมว่าน่าจะสนุกด้วยที่ว่าเป็นได้เดินทางคือในหนังมัน ไม่ได้อยู่กับที่ที่เดิมคือมันเหมือนได้เดินทางแบบประจนภัยไปตลอดเรื่องอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่มัน ถูกต้อง
คือเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็อยากจะต่างจากหนังวัยรุ่นเรื่องอื่นๆยังไงครับเรื่องฉลุยเนี่ยในความคิดเห็นของเรา
ก็ เตยคิดว่าสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือการสร้างแรงบันดาลใจค่ะสำหรับเรื่องอื่นก็คือแต่ละเรื่องก็จะมีธีมหรือพล็อตที่แตกต่างกันแต่ว่ามันแตกต่างกันตรงเนี้ยค่ะนี่คือเป็นเตยมั่นใจว่าแบบการที่ไปดูเรื่องนี้คือมันต้องแบบทำให้เราแบบ ลุกขึ้นมาทำตามความฝันแล้วก็แบบทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ
อืม
เจสซี่ว่า
ครับผมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความฝันครับก็น่าจะ ตรงกับหลายๆคนที่มีความฝันนะครับ ครับน่าจะชอบ
พี่อังเคิลเนี่ยด้วยความที่แกรุ่นใหญ่มากนี่แกดุไหม
ตอนแรกก็เรียกพี่อยู่ เสร็จแล้วพอช่วงหลังพอเริ่มเข้าเวิร์กช็อปก็ไม่เรียกพี่เปลี่ยนเป็นไม่เรียกพี่เลยครับ
ครับ
โอปโป
โอเค ไป
ขอให้พูดถึงนิกกี้นิดนึง
ไอเปอร์มากไม่อยู่นิ่งเลยเดี๋ยวก็แบบแซวคนนู้นแกล้งคนนี้อย่างเงี้ยทำให้กองแบบสนุก
ครับ สนุกครับ
ครับ
แบบพยายามอยู่เหมือนเพื่อนตบหัวกันอะไรเงี้ย
โอ
ให้มันสนิทกันอะ
อ๋อ
้
ไรเงี้ยครับ
ครับ
ไปถึงเกาหลีสนุกสนานขนาดไหนคะ
ครับ
ก็